คุณผู้ชมครับโรคเอดส์เคยเป็นโรคที่คนหวาดกลัวทั่วโลกนะครับเพราะว่าได้คร่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมากในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเอดส์ก็ลดลงไปอย่างมากทำให้เรามีความหวังนะครับที่อาจจะทำให้เราได้เห็นโรคเอดส์หายไปจากโลกใบนี้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้าซึ่งทาง UNAIDS ซึ่งเป็นองค์กรที่ต่อต้านโรคเอดส์นะครับเขาก็ออกรายงานนะครับว่าตอนนี้นะครับหลายประเทศได้ดำเนินนโยบายป้องกันโรคเอดส์ได้ตามเป้าหมายซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อและก็ผู้ป่วยลดลงอย่างมากครับ หน่วยงานของสหประชาชาติที่มุ่งเน้นการทำงานเพื่อยุติการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ออกรายงานฉบับใหม่ที่ระบุว่าตอนนี้นะครับมีหนทางที่ชัดเจนในการยุติการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโรคที่ผู้คนทั่วโลกพากันหวาดกลัวเพราะว่าไร้หนทางรักษาแล้วก็เป็นโรคที่เคยมีภาพติดตาว่าหากใครติดเชื้อแล้วก็ต้องนอนรอวันตายเพียงสถานเดียว
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับวินนี่เบียนนีมาผู้อำนวยการบริหารของ UNAIDS หรือโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติได้ออกรายงานที่มีชื่อว่าเส้นทางที่ยุติโรคเอดส์ที่ระบุถึงหนทางที่ชัดเจนในการยุติการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จากการที่เผยแพร่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ตามรายงานระบุว่าข้อมูลและตัวอย่างในตอนนี้ทำให้เห็นชัดเจนว่าเส้นทางที่จะทำให้โรคเอดส์สูญพันธุ์นั้นคืออะไรต้องทำอะไรบ้างแล้วตอนนี้ผู้นำในบางประเทศก็กำลังเดินตามเส้นทางนี้อยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยซึ่งประเทศต่างๆที่ให้ความสำคัญกับประชาชนแล้วก็ชุมชนเป็นอันดับแรกตามนโยบายและโครงการของประเทศเหล่านี้ก็กำลังเป็นผู้นำนะครับในการเดินไปสู่เส้นทางของการสิ้นสุดการระบาดของโรคเอดส์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ค่ะทีนี้เป้าหมายที่เขามีการตั้งเอาไว้ในตอนนี้เนี่ยถูกเรียกว่าเป้าหมาย เก้าห้า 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 นะคะขยายความก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี จะต้องรู้สถานะของตัวเองแล้วก็ต้องมีอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี กำลังรักษาด้วยยาต้านไวรัสและอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนที่กำลังรักษาอยู่เนี่ยจะต้องถูกไวรัสเนี่ยจะต้องถูกกดเอาไว้แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานที่บอกว่าตอนนี้ก็มีบอตสวานาเอสวาตินีรวันดาสาธารณรัฐแทนซาเนียและซิมบับเวที่ตอนนี้บรรลุเป้าหมายระดับ เก้าห้า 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 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอีกอย่างน้อย สิบหก ประเทศค่ะที่กำลังจะเข้าถึงเกณฑ์มาตรฐาน ขณะที่เบียนนีมาก็มีการเรียกร้องบรรดาผู้นำประเทศต่างๆนะคะ ขอให้ปฏิบัติตามแนวทาง โดยระบุว่าการรับมือ เอช ไอ วี เนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากบรรดาผู้นำทางการเมืองที่รวมทั้งการติดตามข้อมูลและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ การจัดการความไม่เท่าเทียม การรับประกันด้านเงินทุน และทำให้ชุมชนและองค์กรภาคประชาสังคม มีบทบาทสำคัญยิ่งในการตอบสนองค่ะ
ครับซึ่งรายงานของ UNAIDS ก็ระบุนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี ในแอฟริกาตะวันออกแล้วก็แอฟริกาใต้ก็ลดลงมานะครับกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็พบว่าเงินทุนสนับสนุนเกี่ยวกับ เอช ไอ วี จากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็ลดลงมาเหมือนกันในปีที่แล้ว โดยมียอดเงินทุนสนับสนุนอยู่ที่ สองพันแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับก็น้อยกว่าตัวเลข สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ที่รายงานระบุว่าจำเป็นต้องใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของการลงทุนเพื่อจัดการกับโรคเอดส์ในเด็ก พบว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของสตรีมีครรภ์และสตรีที่ให้นมบุตรที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั่วโลก ตอนนี้ก็สามารถเข้าถึงการรักษาด้วยยาต้านไวรัสภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งผลให้ผู้ติดเชื้อทั่วโลกลดลงไป ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พบว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ในเด็กตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นจำนวนที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ
โดยรายงานยังพิจารณาถึงบทบาทของกรอบกฎหมายและนโยบายลดการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ โดยชี้ไปที่ประเทศต่างๆที่ยกเลิกกฎหมายที่ทำให้คนไม่อยากเข้ารับการตรวจหาเชื้อเอดส์ เช่นบางประเทศนะครับก็มีกฎหมายที่หากคนเพศเดียวกันมีเพศสัมพันธ์ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้วก็มีบทลงโทษทำให้คนกลุ่มนี้ไม่กล้าเปิดเผยข้อมูลหรือว่าเข้ารับการตรวจเชื้อเอดส์เพราะกลัวว่าจะถูกลงโทษ แต่ก็มีหลายประเทศที่ได้ยกเลิกกฎหมายลักษณะนี้ไปแล้ว เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการตรวจแล้วก็การรักษาโรคเอดส์อย่างเท่าเทียม ซึ่งเรื่องนี้เบียนนีมาก็บอกนะครับว่าพวกเราต้องมีความหวังในการทำให้โรคเอดส์หายไปจากโลกใบนี้ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีแบบสบายใจนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง อาจจะเป็นไปได้นะครับตามแผนแต่ว่าก็จะต้องได้รับความร่วมมือจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับที่ดำเนินการตามนโยบายป้องกันโรคเอดส์ในระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะพูดง่ายๆก็คือจะสำเร็จช้าหรือเร็วแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าได้รับความร่วมมือจากนานาชาติมากน้อยแค่ไหนนะคะ